สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Honda Accord งูเห่านะครับ ตัวนี้เครื่องพิเศษตัวเครื่อง สามพัน ครับ วี หก สามพัน ปี สองพัน Honda Accord ปี สองพัน
ภาษี
อ่าภาษีปี หกห้า แล้วครับอันนี้ยังใช้งานอยู่ครับผม
ภาษีเต็มนะครับ รถใช้งานปกตินะฮะ
รถใช้งานได้ปกติครับ แม็กสวย แม็กเป็นของ Honda นางฟ้าครับ ห้า รู ฟิล์ม เจ็ดสิบห้า ไฮฟูหลังคาพอได้อยู่ครับผมยังไม่มีผุครับ
หลังคา
อืม
สีเดิมนะครับ
สีเดิมครับสีเดิมภายในหน่อยนิดนิดหน่อยนิดหน่อยครับผมอ่ายังเดิมๆอยู่ตามสภาพการใช้งานครับผม
ดูภายในกันนะฮะ
อ่า ข้างหลังก็ยังเป็นเบาะเบาะหนังเดิมครับเบาะหนังเดิมมีตามสภาพยังสวย พอได้อยู่พอนั่งได้อยู่ อ่า
ไม่แพงครับคันนี้รถคันนี้ติดแก๊สนะครับ
อ่าติดแก๊สครับ ติดแก๊ส
ลงเล่มเรียบร้อย
เอ่อเอ่อครับผม
ภาษีหกห้านะฮะภาษีเต็มนะครับคันนี้ภาษีเต็ม
ภาษีหกห้าทะเบียนห้าห้าครับ แล้วก็ฟิล์มเพิ่งติดใหม่ครับผม
ไฟใต้แตกนะครับ
ม
รถีไม่ผุนะฮะ
อ่า ไม่มีผุครับ
มีแค่ร่องรอยนิดหน่อยนะครับ
ก็มี cruise control ด้วยนะตัวเนี้ย ยังทำงานได้อยู่ ฟิล์มสวย
พุท control
แม็กสวย แก้มมีรอยบุบนิดหน่อยนะครับอ่า
มีตำหนิหน่อยนะครับนี่ตำหนินะฮะ
เราไปเก็บเอา
นิดหน่อยนะครับ เอ่อ
วันนี้ราคาไม่แรงครับวันนี้เราดูเครื่องก่อนดูเครื่อง
ขอขอขอดูเครื่องหน่อยฮะเครื่อง
ดูเครื่อง
สามจุดศูนย์ นะครับ ตัวนี้
เครื่อง สามจุดศูนย์ วี หก นี่ครับตัวนี้เลยแรง ไม่ต้องตามใคร
ใช้งานปกตินะครับ ติดต่อพูดคุยสอบถามได้นะครับ
ครับผม เข้ามาคุยได้ใครสนใจอยู่โทรมาได้เลยครับผม
อ่านะฮะ เอาเอาลอง เอ่อขอเบอร์โทรครับ
ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง สี่ สี่ สาม หนึ่ง หก ครับ โทรมาได้ครับผมมาคุยกัน
ครับป๋าลุงนะครับ รถอยู่ โทรมาสอบถามได้นะครับ
รถอยู่ แถวรามอินทราครับแถวลำลูกกาอยู่สองที่ครับ
อ่า รามอินทราลำลูกกาฮะติดต่อได้ครับ รถสวยน่าใช้นะครับ อ่า ราคาครับผม
ราคาวันนี้เอาไปเลยครับ เก้าหมื่นห้าพัน ครับ ราคามาดูรถแล้วพูดต่อรองกันได้อีก อ่ะ มามาดูกัน
เก้าหมื่นห้าครับเก้าหมื่นห้าโอเคครับ
เก้าหมื่นห้าพัน
ขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณครับ